สวัสดีครับเช้าวันแรกกับทริป Exclusive ของมิชลินนะครับก็ที่ Monaco ด้านหลังก็เป็นโรงแรมมาริออตนะครับ Monaco ที่เราวันนี้เราได้มาพักผ่อนกัน แน่นอนถ้า Monaco เป็นเมืองที่ติดชายทะเล เป็นเมืองที่ค่าครองชีพสูง เพราะฉะนั้นสถานที่จอดเรือยอชต์เนี่ย โอ้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาถ่ายทำให้ FC ไทยยนต์หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยได้รับชมกันว่าทริปนี้มันเป็นทริป Exclusive ขนาดไหนนะครับ วิวของ Monaco ก็จะเป็นเขานะฮะแต่เขาเนี่ยที่เนี่ยจะเป็นเขาหินนะครับ ก็เป็นเมืองหนึ่งที่สวยงามนะครับ ก็น่าเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวอีกเมืองหนึ่ง วันนี้ก็เป็นวันแรกในการที่จะมา test drive ยางรถยนต์แล้วก็เป็น Michelin Experience เช้าวันนี้รถที่นำมาให้เราได้ test drive super car ทั้งหมดนะครับคันแรกก็เป็น Lamborghini Urus นะครับ Porsche นะครับ Porsche ตัว 919 11 นะครับ Ferrari ตัว F8 Spider นะครับ Bentley นะครับ Bentley ก็มีทั้งตัว SUV แล้วก็มีตัว Continental ตัว Sport 2 ประตู และอีกคันก็เป็นตัว 911 สีแดงนะครับ ทั้งหมดรถที่ให้ test drive อย่าง Sport 4S นะครับ จะมีทั้งหมด 7 คันด้วยกัน วันนี้ครึ่งวันเช้าจะเป็นการ test drive บนเส้นทางที่มีการจัดการแข่งขันที่ Monaco นะครับ เดี๋ยวช่วงภาคบ่ายก็จะเป็นการ test ทางที่เป็นเรลลี่นะครับ แล้วก็จะมี hot lap อันนี้ก็เป็น station ช่วงบ่ายนะครับ ก็จะเป็นการแข่งขันสนามเรลลี่นะครับ
Let's go for the driving day program. This afternoon program, we have done the group picture, then that will leave what will be the hot lap sessions. Then, don't forget to pick up the certificate.
ผมไว้บนมือหน่อยจ้า <laughs> เรือลำนี้ก็จะเป็นเรือที่พาเราไปท่องเที่ยวในวันนี้เกือบทั้งวันนะครับ มิชลินก็จัดโปรแกรมดีๆให้กับ dealer ซึ่งเป็นกลุ่ม VIP ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศ ที่อยู่บนเรือนะครับ สวยงามครับ บรรยากาศที่ ริมหาดจุดจอดเรือยอชท์ที่ Monaco นะครับ เราก็ได้มาถึง museum แล้วนะครับ ตอนนี้เรามาท่องเที่ยวที่จุดชมวิวนะครับ เป็นสิ่งปลูกสร้างที่เกิดขึ้นมาหลายร้อยปีแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมวิวด้านบนกันนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหนครับ เดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ ได้ทำมาถึงชั้นบนแล้วนะครับ ชั้นบนก็จะมี เป็นรถโมนาโคทัวร์นะครับ พาให้นั่งเล่นบริเวณรอบๆได้นะครับ กึ่งกึ่ง museum นะครับ ตรงนี้ นี่อาคารค่อนข้าง สถาปัตยกรรมก็แน่นอนฮะได้รับอานิสงส์จาก พวกอิตาลีนะครับ สวยงามครับคนนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะครับ